นี่กู stream ยังฮัลโหลทุกคน ไม่ดังยังวะ อ้าว เริ่ม stream แล้วเรียบร้อย โอ้สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เซนล้าน นี่นะ เกือบลืมชื่อตัวเองค่ะ วันนี้ผมมีความลับจะมาบอกทุกคน ผมเป็นสตรีมเมอร์ครับ ลับตรงไหนเนี่ย สวัสดีครับผมในเคโอเคเคโรไรก็เป็นเบยันซอยและกิวกุ้งไอเอชื่อชาเฮวันนี้ผมจะพามาดูอาชีพใหม่ล่าสุดที่ผมได้ทำครับ และอาชีพนั้นมีชื่อว่าสตรีมเมอร์ครับ ผมจะมารีวิววิถีชีวิตของสตรีมเมอร์ทุกคนจะได้เห็นเลยนะครับว่า หนึ่ง วันของผมเนี่ยทำอะไรกินอะไร stream ตอนไหน นอนตอนไหน และมันน่าตื่นเต้นมากๆ อืม ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เป็นคนที่มี routine นะ อ๋อ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ เป็นเวลาที่เราจะต้องไป stream ว้าว ชีวิตประจำวันของเรา นี่ห้องนอนของเราครับ มีหนึ่ง message ครับ อาซุกะเหรอ อ้าว มีเนื้อผัดน้ำมันหอยที่ฉันทำอยู่ในตู้เย็นนะ เอามาอุ่นแล้วกินได้เลย โอเค อ่า อุ้ย มีแม่ด้วยเหรอ เป็นรูปแมว แม่ผมเพิ่งทำยอดได้ ห้าพัน subscribe นี่ลูกยังเล่นอยู่อีกเหรอ โตได้แล้ว หางานจริงๆทำซะ ได้ครับ โอ้ ชิลล่าคาเฟ่ เราขอแนะนำเมนูใหม่ ชิลล่าคาเฟ่นี่ใน Closing Shift ป่ะ เออ โอ้โห และนี่ใครเนี่ย ริกิยะ อ้าว เราเพิ่งบล็อกเขาไปครับ ทำไมเกิดอะไรขึ้น โอ้ มีตุ๊กตาของชิราอาร์ตอยู่ในห้องด้วย อ๋อ เราต้องไปกินเนื้อผัดน้ำมันหอยที่ทำโดยอาซุกะ อาซุกะเป็นใครนะ เพื่อนเราเหรอ โอ้โห ห้องของเรา นี่มึงลอกแบบมาจาก Night Security ใช่ไหม โอเค อยู่ในตู้เย็น อ่า แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น ทำไมหันควับขนาดนั้น อ่ะ เอาเข้าเตาเวฟ ว้าว เฮ้ย นี่จุด stream ของเรา Vtuber เอาเราเป็น Vtuber อย่างนั้นเหรอ เอาก็เป็นผู้หญิงสิ เมื่อกี้กูผมไปซะเยอะเลย อุ้ย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไป โอ้โห เนื้อผัดน้ำมันหอย น้ำมันหอย โคตรไทย เอากินเสร็จแล้วเหรอ ดูทีวีสิ ไม่มีอะไร โหดูแต่ละห้องมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องน้ำเฮ้ยนี่หน้าเราเหรอว้าวสวยมากเลยโยกย้ายสายสะโพก เต้นเต้นหน่อยเป็นดาว TikTok อู้นักเก็ตป่านักเก็ตป่ามากินปลาอารกะระอูนักเก็ตป่าพอง อุ้ยอาบน้ำได้ด้วยอ่ะเจ๋งอ่ะ โอ้สำรวจได้เยอะขึ้นมีเครื่องซักผ้าอันนี้ห้องนอน ส่วนนี้ห้องอะไรห้องเก็บของเราต้องไป stream แล้วครับกินข้าวเสร็จก็ไป stream โอ้นี่ก็เป็นตู้เหรอ VTuber ชื่อว่าอะไรเนี่ยเซนลานีนะเหรอโอ้คอมพิวเตอร์จากค่าย Chilla's Art ทั้งเซตเลยนะครับก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ Chilla's Art มากๆนะครับที่สนับสนุนหนูสรุปจะครับหรือจะหนูเอาไว้ อ่า Use พี ซี ใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเราเช็คให้มั่นใจก่อน stream นะครับผม หนึ่ง เปิดโปรแกรม Virtual Me นะครับ สอง เปิดเกมครับผม สาม เปิด stream ครับโอเคเปิด Virtual Me ก่อนเลยนี่โหหน้าตาของเราแอบหลอนเบาๆ เฮ้ยเวลาเราหันหน้ามันก็จะหันตามเว้ยโยกหัว <laughs> ผมยุ่งอันนี้กูต้องโยกในชีวิตจริงด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอินจัด เฮ้ย roleplay เหี้ยๆเปิดนี่แล้วก็เปิดเกมครับผมถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดนะเกมนี้เนี่ยมันไม่มี save อ้าวชิบหายละอย่างนี้ถ้าเกิดเล่นพลาดนี่ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ ห่วยเป็นบ้าเลยโอเคจากนั้นเปิด Steam ก่อน อ้าว System Block Launch Virtual Me อ้าวยังไม่ได้ Launch อ๋อเรายังไม่ได้ Transform ก็คือแปลงให้กลายเป็น Vtuber ครับ อ่าเรียบร้อยครับผมและนี่คือหน้าตาของร่าง Vtuber ของเรานะครับไม่ว่าจะสักกี่ครั้งที่ฉันมองอวตารของฉันฉันก็รู้สึกว่าเธอน่ารักเหลือเกิน คุ้มกับเงินที่ลงทุนไปจริงๆโอ้เราเป็น Vtuber ที่ไม่มีสังกัดใช่ไหมเราทำด้วยตัวเองลงทุนเอง เซนละนี่นะเป็นชื่อที่ดีมากเลย มาสนุกกับ stream วันนี้ดีกว่า เป้าหมายสำหรับ หนึ่งหมื่น Subscribe ลุย โอ้โห เกมชื่อว่าอากาเมนโตเหรอ เฮ้ย คุ้นๆนะ อากาเมนโตนี่มันเกมของค่าย Chilla's Art นี่หว่า เออ ใช่ นี่กู stream ยังฮัลโหลทุกคน ไม่ดังยังวะ อ้าว เริ่ม stream แล้ว เรียบร้อย เออ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เซนล้าน นี่นะ เกือบลืมชื่อตัวเองค่ะ โอ้ มีคนมาดูร้อยคนแล้ว สวัสดีหนึ่งร้อยคนนะคะ เป็นไงกันบ้างช่วงนี้ป่วยหรือเปล่า หรือเป็นไข้หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นไข้ก็ต้องถามว่า แกเป็นไข้จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ โอ้ตลกมากเลยมุกนี้ฉันเพิ่งคิดสดๆเลยค่ะ โอเคทุกคนพร้อมไหมคะอ่าวันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยอืมแล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกมอากาเมนโตนะคะสิ่งที่เราต้องทำในเกมนี้ก็คือตามหากระดาษสองแผ่นนี้นะคะสีแดงกับสีน้ำเงิน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถเคลียร์เกมนี้ได้ภายในวันนี้นะและเกมนี้ไม่มี save ด้วยฉะนั้นถ้าเกิดตายแล้วตายเลย โอ้โห มาเริ่มกันเลย โอ้เรามาเช็คห้อง นี้อ้าวเปิดไม่ได้ โอเคเดินกันต่อว่าจะเช็คสักหน่อยโอ้สวัสดีนะคุณนะอะ just two more เออใช่แค่สองเองค่ะ หาง่ายๆเลยนะ easy หมูหมู เอ้ยแค่แป๊บเดียวสวัสดีนะคะ อ้าวเปิดประตูมาห้องนี้ กระดาษแค่สองใบเนี่ยมันไม่น่ายากเลย โอ้สวัสดีคุณ I love นี่นะนะคะโอ้ โหอีกไกลแค่ไหนอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอนะ เออแค่ต้องตามหากระดาษแค่สองใบเองแดงกับน้ำเงิน ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเกมนี้คงไม่มีผีหรอกเนาะเพราะว่าผีเนี่ยมันไม่มีจริงใช่ไหมคะ เออไม่กลัวหรอก กลัวคนมากกว่าเนี่ย ไหนกระดาษอยู่ไหนกระดาษ เผยตัวได้แล้ว อุ้ยเราวิ่งได้ด้วยนะคะเพิ่งรู้เล่นมาแทบตาย อ้าวเราติดอยู่ในห้องนี้เหรอ สภาพของบ้านนี้เนี่ยก็โหไม่มีการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลย มีใยแมงมุมเต็มไปหมดนะ ฉันหวังว่าฉันคงไม่กลายเป็น Spider Girl เลยเนี่ย โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอยู่ดีๆก็มีอักษรประหลาดประหลาดขึ้นมาที่หน้าจอของเรา อะไรกันเนี่ย มีมนต์ดำอะไรอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ผีสางนางไม้ตัวไหนอยู่ที่นี่ ออกมาให้ฉันเห็นสิ วิ่งใช่ใช่ค่ะฉันต้องวิ่งโอ้พระเจ้า โอ้ห้องนี้แปลกๆมีไฟสีแดงแล้วก็มีกระดาษนี่ไง มีสีน้ำเงินที่เราต้องเก็บ แต่ทำไมเราเก็บไม่ได้เฮ้ยมันมาอีกแล้วแล้วเนี่ย ตุย มาถึงก็เฉือนฉันเป็นชิ้นๆเลยโอ้โห โดนกระซวกไส้เลยค่ะ ใช่ มัน มัน over แล้ว มันต้องเริ่มใหม่หมดเลยโหน่ากลัวเป็นบ้าเลยอ่ะ อ่าแย่จัง แพ้ซะแล้วอ่ะ ฉันตายอ่ะ เราต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เพราะเกมนี้ไม่มี save ค่ะ ขอประทานโทษด้วยนะ เมื่อกี้เสียงดังไปหน่อย เป็นการ acting เฉยๆนะคะ และฉันก็รู้สึกว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยนะ มีใครจะแนะนำเกมไหนให้ฉันไหมคะ อยากได้เกมดีๆหน่อย โอ้ โอ้ เกมนี้เหรอ ขอบคุณคุณ I love นี่นะนะคะ โอ้ คิดว่าฉันจะสนใจเกมนี้เหรอ new game io นี่นะเกมเหรอ เกมเป็นชื่อฉันเหรอ ว้าว โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ เป็นเกมผีสำหรับฉันเหรอ ขอบคุณสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไง New Game เกมใหม่ซะด้วย และกดลิงก์มาด้วยนะ กูโดนแฮ็กคอมแน่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเกมนี้กันเลยนะคะ ดาวน์โหลดเลย โอเค จากนี้เราก็จะโดนแฮ็กคอมนะคะ ก็ขอบคุณคุณไอเลิฟนี่นะมากนะคะ ที่มีความใส่ใจแล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นส่วนดีๆในชีวิตของฉันจริงๆนะคะขอบคุณคุณนะคะ
ไอ้สัส
เอ่อได้หรือยังเนี่ย โอ้โหลดเสร็จแล้ว install เสร็จแล้วด้วย โว้วดูเหมือนว่านี่จะเป็นห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยถุงขยะมากมาย โว้วแล้วยังไง เฮ้ย มีคอมพิวเตอร์ด้วยโอ้กับเตียงนอนโอ้มีถึงสามจอเลยนะคะ บ้านน่าจะรวยแน่ๆ เออ แล้วมีแค่นี้เหรอ แล้วไงต่อคะเฮ้ยมีเลขสี่ด้วย หมายความว่าไงกัน มีถุงขนมที่โต๊ะ ฉันออกไปได้ไหมนะ ออกไม่ได้ ทำไมไม่ให้ฉันออกกัน ดูเหมือนระบบเนี่ยหันลำบากหน่อยนะคะ แล้วถุงพวกนี้ใส่อะไรอ่ะ ฉันไม่เอาไปทิ้งเหรอ มีเลขเจ็ดด้วย อ๋อ ดูเหมือนจะเป็นรหัสออกไปจากห้องนี้ค่ะ เพราะห้องนี้ถูกล็อกไว้อยู่ โอ้ กดได้เลย อ่า ดูเหมือนเลขสี่จะเป็นสีเขียว ก็น่าจะเป็นหลักสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดสีฟ้าเป็นหลักที่สอง เรามาหาสีแดงกับสีเหลืองกัน เออ แดงเหลือง แดงเหลือง โอเค อุ๊ดูเหมือนว่า ห้องนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีแดงหกเลอะเต็มพื้นเลย โอเค เราเข้าไปได้หรือเปล่าคะ อุ้ยนี่ไง เหมือนสีแดงจะเป็น เหมือนเป็นเลขหกหรือเปล่าคะ เลขห้า โอ้ว้าว สี่ห้า โอเค อ่า เราต้องตามหาสีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนกันนะ นี่ไงสาม โอเค เหลืองสาม แดงห้า สีเขียว โอเค แล้วก็เหมือนเจ็ดใช่ไหมคะ สีน้ำเงิน นั้นก็ต้อง ห้าก่อนนะ ห้า แล้วต่อไปก็เจ็ด เหลืองเป็นสาม สี่เป็นเขียว เรียบร้อย เปิดได้แล้วค่ะ เกมผ่าน เย้ โอ้โห ทำไมมัน easy ง่ายๆขนาดนี้ล่ะคะ ฉันผ่านแล้วทุกคนเก่งไหม โอ้โห genius มากเลยอ่ะ มันดูไม่ค่อยยากเนาะ อืม มีเกมไหนยากกว่านี้ไหมอ่ะ ฮะ โอ้โห แชทไหลเลยอ่านไม่ทันเลยนะคะ ขอโทษด้วย ถ้าเกิดฉันยังไม่ได้อ่านของใครเนี่ยก็พิมพ์มาใหม่ได้นะคะ อืม ฮะ อะไรหรอ ฉันจะปกป้องนี้นะ หน้าของเธอสวยมาก โชว์หน้าของเธอมากกว่านี้สิ ฮะ ดูที่จอข้างๆของเธอเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ ฮะ มันมีให้เล่นอีกเหรอ อะไรอ่ะ หมายถึงหน้าของใคร แย่แล้ว โอ้ยไม่นะ โปรแกรมมันเป็นอะไรเนี่ย ทำไมหน้าของฉันถึงหลุดออกไปได้อะ ใครส่งข้อความมา stream เกมที่ฉันส่งไปต่อซะ ไม่งั้นเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้น ไอ้ I love นี่นะใช่ไหมเนี่ย บล็อกแม่งเลย แม่งเอ้ยไม่น่ากดลิงก์ของมันเลยอะ แย่มากเลย หน้าของฉันมันหลุดออกไปจาก stream อะและฉันได้รับข้อความประหลาดด้วย ฉันควรทำไงดี ฉันกลัวไปหมดแล้วอะ นั่นแย่มากๆ ฉันขอโทษด้วยนะ แต่ว่าฉันทำงานอยู่ ตอนนี้คุยด้วยไม่ได้ เจอกันพรุ่งนี้ดีไหม อย่าเพิ่งคิดมากนะ โอเค ขอบใจ เออ ใครมากดกิ่งอะ ไม่เปิดได้ไหมเนี่ย ขอแวะขี้ก่อนละกัน อยากรอก็รอไป ต้องปลดทุกข์ซะหน่อย ไม่งั้นจะรู้สึกแย่มากๆแน่ ทำไมเราต้องเปิดนะ ใครมา ก็ไม่มีใครนี่ สงสัยรอฉันขี้ไม่ไหวคงไปแล้วล่ะ เสียงอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น มีใครมาซ่อนอยู่ในห้องฉันหรือเปล่า โอ้บ้า จะไปมีได้ไงอะฉัน สงสัยจะประสาทไปแล้วเนี่ย เออ ไม่มีใครใช่ไหม ล็อกแล้วเรียบร้อย อะไรอะ มันมีอะไรอยู่ข้างนอก เฮ้ย ฉันสอดส่องเธออยู่ตลอดนะ บ้า ใครอะ ไอ้โรคจิตที่ไหน สอดส่องตรงไหนอะ ในคอมเหรอ แย่แล้วเผลอหลับไปซะได้ ฉันสแกนไวรัส ไว้อย่างนั้นเหรอ โอเคไม่มีไวรัส แสดงว่าไม่มีใครแฮ็กเข้ามาสิ โอ้โหสิบโมงแล้วเหรอเนี่ยต้องไปทิ้งขยะ มีข้อความใหม่มันอีกแล้วเหรอบล็อกฉันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกทำตามที่ฉันพูดซะ ไอ้หมอนี่ โอ้ย ก็ไม่อยากยุ่งกับมึงไงเลยบล็อกกูนี่อินกับบทมากเลยสัตว์ <laughs> อินจัดแล้วนี่อะไรเนี่ยแอนตี้ไวรัสถึงกับซื้อแอนตี้ไวรัสมาสแกนเลย โอ้ลงทุนมาก โอ้นี่ไงขยะ ต้องเอาไปทิ้ง โอ้มีถุงขยะอยู่ในตัว โอเคขยะ ทิ้ง นี่ไงถังขยะ ทิ้งนี่ไง ทิ้งลงถังเลย เรียบร้อยรวบรวมไปทิ้งข้างนอก ว้าว ถังใหญ่ โอ้ เธอสวยจังนะดาราคนนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นที่ห้องนี้น่ะ เออทำไมประตูเป็นแบบนี้ เขาทำอะไรอ่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสจังนะ โอเค อืม ชั้นหนึ่งค่ะ เออลิฟเป็นไรอ่ะ เออ เออ สวัสดีค่ะ มาส่งอะไรเหรอคะ ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ใส่ใจ ไม่แคร์ ชิ เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีก็หายไป เฮ้ย ลุงผี ออก เจอผีกลางวันแสกๆ บริษัท Chilla's Art ด้วย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ อรุณสวัสดิ์หนูน้อย เหมือนเธอมีอะไรอยากจะถามนะ ทำไมตำรวจคนนี้มาทำอะไรแถวนี้ในช่วงเช้า ฉันแค่มาตรวจดูรอบๆนะ สถานีตำรวจที่ฉันทำงานอยู่ใกล้ๆนี้เอง ฉันเลยคิดว่าจะมาเก็บขยะระหว่างทางน่ะ โอ้ เธอมีถุงขยะนี่ วันนี้คือวันทิ้งขยะของเธอใช่ไหม ฉันเห็นว่าเธออยู่ในคอนโดนี่ อยู่คนเดียวเหรอ ถามอะไรแบบนี้วะ มึงแปลกมากนะคุณตำรวจ มึงใช่เฮี้ยนั่นปะเนี่ย กูก็ต้องตอบว่าไม่สิ กูอยู่กับพ่อแม่ พ่อกูใหญ่ ไข่พ่อกูยาว เอาไว้ฟาดหัวพ่อมึงได้อะอย่ามายุ่งกู โอ้อย่างนั้นเหรอ มึงติดซีรีส์เหรอไอสัตว์ Nevertheless คนละ Nevertheless แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ระวังตัวด้วยล่ะ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปีก้า ทุยไม่ใช่ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้กับเด็กสาวอย่างเธอนะ ถ้ามีอะไรก็มาที่สถานีตำรวจได้นะ อยู่ใกล้ๆนี้เอง พี่พร้อมช่วยหนูเสมอ ได้ค่ะ ขอให้มึงไม่ใช่ไอ้เฮี้ยนั่นละกันนะคะ คุณตำรวจ อืม แถวนี้สวยแฮะ เออทำดีเกมนี้ โอ้ มีคนมาทิ้งขยะแบบเราด้วย ใครกันนะ สวัสดีค่ะคุณป้า ป้าพองเนี่ย ไม่ไม่ใช่ป้ามั้งชายหนุ่มชายหนุ่ม แล้วมาหายใจแรงอะไรแบบนี้ ไม่ทิ้งขยะเหรอคะ ยืนรอพ่อแต่ริบบิ้นเหรอคะ เฮ้ย พ่อตัดแล้วใช่ไหมครับ พ่อตัดแล้วใช่ไหมคะ เลยจะเดินมาทิ้งอะ ปิดแม่งเลยไม่ทิ้งไอ้สัตว์ มึงจะทำไม มึงจะทำไมกู โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าแม่งดำมาก มึงโดนไฟคอกตายเลย ดีดไข่แม่งแปะ เฮ้ย มันทิ้งขยะแล้วอะ เอ้า ทิ้งแล้วก็หยิบขยะของกูนะ ใช่แน่ๆมันเอาของเราไป เฮ้ย ต้องแอบตามไปละ ไปดูสิเราไปทำอะไรอะ ไอ้โรคจิต เอ้า หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ อะไร แย่แล้ว คุณตำรวจก็หายไป แล้วฉันจะแจ้งกับใครได้เนี่ย กลับขึ้นห้องดีกว่า ไป กลับขึ้นห้อง ข้อความใหม่ อสุกะ ฉันใกล้ถึงแล้วรออยู่ในบ้านนะ โอเค ได้เลย ดีจังเลย อสุกะจะมาแล้ว อสุกะจะหน้าตาเป็นยังไงนะ จะหน้าเหมือนอสุจิหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ไป เข้าห้อง ล็อกประตู เฮ้ย เสียงใครเปิดประตูอะ สงสัยเป็นห้องข้างๆ คงไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง กูเช็ค กูเช็คตู้ทุกรอบ กูหลอน อสุกะมาแล้ว แน่เลย ถึงแล้ว โอเค เย้ ดูก่อน เฮ้ย นี่ไงอสุกะ โอ้โห สวยน่ารักเหมือนผู้หญิงในป้ายเลย หน้าเธอหมองคล้ำเล็กน้อยนะเนี่ย อสุกะ มาแล้วจ้า เธอโอเคไหม โอเค หลับสนิทไหมเนี่ยเมื่อคืนน่ะ เธอดูไม่ดีเลยนะ ไว้คุยเรื่องนั้นทีหลังแล้วกัน อ้าวปิดประตูทำไมอ่ะ มันอาจจะดีกับพวกเรานะที่ได้ตื่นมาเห็นพระอาทิตย์ตอนนี้น่ะ